โอ้ นั่งก่อน นั่งก่อน ปวดขา ปวดขา แก่แล้วก็ไปทำงาน มื้อวานขุดดินจนปวดเอว เฮ็ดงานก่อสร้าง ไคอยู่เพิ่นเอา เฮ็ดก็บ่ส่ำเพิ่นดอก คนบ่แฮง ค่อยเฮ็ดไป ช่วงนี้ก็กินเช้าแหน่ 6 โมงครึ่ง เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปปั้นข้าว ปั้นข้าว ข้าวไปเฮ็ดงาน ออกไป 7 โมงครึ่ง มื้อนี้พาไปเฮ็ดหยังบุ เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ว่าแต่พาเฮ็ด โอ้ย แล่นมาหยัง กินอยู่พุ้นละ จะแม่นอยากกินกับมือ มื้อวานยามมื้อแลงก็คือจั่งไห้อยู่ น่ะ แล่นมาอีกแล้ว แล่นมามันก็กินบ่ทันเขาแล้ว มีเงินไปซื้อข้าวปลายมาให้ไก่น้อยก่อนนะ ไก่แม่ตัวนั้นก็บ่ทันได้เอาเข้ามาอยู่ ไก่ผู้ตัวนี้รู้สึกว่าจ่อยเว้ย